โอ้สวัสดีครับวันนี้ผมมา ทำ ข้าวผัดกุ้ง สำหรับคนทำอาหารไม่เป็นนะครับ ก็ ดูได้นะฮะ อันนี้จะเป็นข้าวผัด บ้านนะฮะไม่ใช่ข้าวผัดร้าน ผมจะใส่กุ้งสักประมาณ10ตัว อันดับแรกก่อนเลยให้เราตัดกุ้งประมาณ10ตัวนะฮะเอากี่ตัวก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชม ครับแกะนะครับแกะเปลือกแกะหัวมันออก ใช่ครับที่อันดับแรกเราก็แกะกุ้งกันก่อน นี่แกะกุ้งเลยนะฮะ แกะยากโอ้กุ้งหล่น <laughs> กุ้งหล่น ล้างก่อนล้างก่อน <laughs> กุ้งหล่น เอาครับแกะนะฮะ แกะ10ตัวนะครับใส่10โอเคตอนนี้ตัวที่3นะฮะเนี่ย สำหรับหนูๆน้องๆครับระวังมีดด้วยนะครับมีดเป็นอันตรายแต่ว่าผมก็ เด็กนี่หว่า <laughs> โอเคตัดมีดนะตัดตรงหัว โอเคครับมีดตัดตรงหัวโอ้ย โอ้ย เนี่ย ตัด นี่ตัดนะฮะ แล้ว โอ้ ตัดหัวทิ้งนะฮะ ใครจะเอาหัวไปทำเมนูอื่นก็ยังได้นะ เดี๋ยวผมขอทิ้งดีกว่า แล้วก็จะได้หัวกุ้งแล้วนะฮะจากนั้นก็แกะเปลือกนะฮะถ้าไม่แกะเปลือกมันก็จะไม่มี แล้วมันก็จะไม่สุกง่ายนะฮะข้าวผัด โอเคครับ แกะทั้งตัวนะครับแกะหางด้วยนะฮะ แกะไม่แกะไม่เป็นไรนะฮะแต่ผมจะแกะหาง โอเคครับตอนนี้ก็แกะเสร็จแล้วผมได้มา3ตัวงั้นเราตัดไปที่ตอน กุ้งมี10ตัวนะฮะ ไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้กุ้ง10ตัวละ อันดับต่อไปเราก็แค่ ต่อไปเราก็ล้างน้ำนะฮะ โอเค มันจะมีไอ้นี่อยู่เราต้องล้างครับความสด มันเป็นอาหารสด ล้าง โอเค ตอนนี้เราก็ได้กุ้งแล้ว เราได้กุ้งแล้วเราก็ตักข้าวนะ ตักข้าวเป็นพูนก็ได้นะฮะ แต่ว่าต้องเต็มถ้วย เพราะว่ากระทะมัน นั่นแหละ กระทะบางบ้านก็จะใหญ่ โอเค ตักข้าว ให้เต็มถ้วย ตักข้าวกัน งั้น เดี๋ยวตัดไปตอนผมตักข้าวเต็มเสร็จนะ โอเค จากนั้นเราตักข้าวเต็มถ้วยเสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปก็ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมัน โดยการที่เราจะเอาน้ำมันนะฮะ ไปใส่ โดยการนี้เราก็จะต้องเอาน้ำมันใส่กระทะนะฮะ โอเค อันดับแรกก็ จุดแก๊ส จุดแก๊ส แก๊สอันนี้ต้องให้ผู้ปกครองทำให้นะฮะ ทีเดียว โอเค ตอนนี้เราก็จุดแก๊สละ จากนั้นก็วางกระทะลงไป โอเค จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันนะฮะ โอ้ย ครัว เดี๋ยวนะ เอากระทะวางก่อน เปิดไฟแรงๆหน่อย เดี๋ยวไม่ต้องแรงขนาดนั้นเนี่ย โอเค เราก็ต้องทำให้กระทะแห้ง โอเค จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันนะฮะ โอ้ย โอ้ โอ้ไม่ โอ้ ไม่เป็นไรหรอก ยังไม่เยอะอะไรมาก อยู่ที่ผม อ๋อ โอเค ผมลืมบอกไปว่าต้อง ตัดกระเทียมด้วยนะฮะ ใส่กระทะ โอ้ กระเทียม เราก็ได้กระเทียมแล้วนะครับทุกคน จากนั้นก็เก็บ อ๋อ โอเค จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมนะ โอเค จุดแก๊สพอดีนะครับ นี่ จุดแก๊สพอดี ต้องจุ่มด้วยนะครับ ว่าน้ำมันร้อนไหม แต่ผมขอไม่จุ่มนะฮะ อันนี้รู้ละ น้ำมันเริ่มร้อน ใส่กุ้งลงไปเลยนะฮะ ใส่กุ้งลงไป ใส่กุ้งลงไป ใส่ไข่ลงไปเลยนะฮะ เอ้า ไข่ ลืมซื้อไข่มา ถ้าฉะนั้นก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไข่ก็ดีนะ ใส่ข้าวลงไปเลย โอเคครับ จากนั้นก็รีบกวน เรียบ เรียบ โอ้ น่าเสียดายไม่ได้เอาไข่มา จากนั้นก็ใส่มิกกี้นะฮะทุกคน มิกกี้ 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 อ๋อ มิกกี้ แล้วก็ผัดเลยฮะ กัน ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปนะ รสดี รสดี อ๋อ เนี่ย รสดี เอ้ารสดีแข็ง อ้าว เอาจริงดิ ไม่ทันละ ผัด ผัด กวนเข้ากันนะฮะ กวน กวน ข้าวผัดบ้าน เออ รสดี โอ้ ทำไมรสดีมันแข็งจังแฮะ โอ้โห เสร็จแล้ว จังแหละ พอตอนใส่ซีอิ๊วดำก็ใส่รสดีกับผงชูรสนะฮะ แค่นี้ก็ได้แล้ว แต่ <laughs> เสียดายมากว่าใส่ไข่ไง โอเค แค่นี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะ ขอบคุณครับ